ให้เต็มที่ครับแล้วก็มีเซอร์ไพรส์หมด2วันเซอร์ไพรส์ไม่เหมือนกัน
อ้าว2 วันไม่เหมือนกัน
นี่หลุดที่นี่ที่แรกเลยนะ
เออ
2วันเซอร์ไพรส์ไม่เหมือนกัน 2วัน
เออ
guest ไม่เหมือนกัน2วันกิมมิคไม่เหมือนกันใช่
อย่างนี้กลัวคนที่ไปดูแต่ละวันจะน้อยใจไหมครับพี่ก้องว่าแบบมันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ พอมันเป็นเซอร์ไพรส์เนอะมันไม่ใช่อะไรที่เราจะประกาศตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วก็อยากให้ ผมเชื่อว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์
แต่ละวันมันคุ้มค่าเนาะ
มันคนละแบบมันคนละแบบแล้วก็กิมมิคก็คนละแบบคิดว่า enjoy ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าทั้งสองวันอยากซึมซับทั้งสองวันก็ต้องมาดูทั้งสองวัน
ต้องมาทั้งสองวัน
<laughs> ใช่แต่ว่าก็คิดว่า คือแล้วผมเป็นคนที่ให้เด็กๆมีส่วนร่วมในการคิดในการตัดสินใจ หมดด้วยอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าน่าจะอิ่มกันครับผม น้องในสังกัดก็เดี๋ยวจะมี fan meeting นะครับครั้งแรกของน้องมีนกับน้องปิงครับซึ่ง ก็จะจัดปลายเดือนมีนาครับ2วันนะครับแล้วก็ จะมีเซอร์ไพรส์ในงานด้วยเป็นเซอร์ไพรส์เรื่อง จะเกิดอะไรขึ้นกับเขาสองคนต่ออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ตัวผมเองก็ปีนี้มีโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องหนึ่งที่จะทำเองครับก็ จะเป็นอะไรที่ปลุกปั้นมาสักระยะหนึ่งแล้วครับก็ตอนนี้บทเสร็จแล้วกำลังจะถ่าย pilot ครับผมแล้วก็ งานใหญ่ประจำปีที่ทำทุกปีนะครับปีนี้ก็จัดเดือนกันยาครับ15 16ศุกร์เสาร์ครับ
อืม
ใช่ครับศุกร์เสาร์
อันนี้คือแผนไว้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
ใช่เพราะว่าอย่างงานประจำปีของผมเองอ่ะมันสเกลมันใหญ่มากปกติแล้วเวลาเตรียมงานคือเตรียมงานล่วงหน้าครึ่งปีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จากปีที่ผ่านมาเราก็ถือว่าทำไว้ได้ดีครับ1คืนคืนเดียวเราได้ 2.8 ล้านทวีตครับ
อืม
แล้วก็ขึ้นเทรนด์โลกหลายอันอยู่เหมือนกันก็เลย
อืม
เอาจริงๆแล้วอ่ะเราตั้งใจที่จะลอง test ดูเพราะว่างานผมจัดมาหลายๆปีแล้ว
อืม
ปีที่ผ่านมาเป็นปีแรกที่อยากทำให้มันแบบพิเศษขึ้นก็คือให้เวทีให้พื้นที่ stage ของศิลปินยุคใหม่คนรุ่นใหม่
เป็น
ไม่ว่าจะอยู่ค่ายไหนก็ตามก็คือเหมือนแบบให้พื้นที่ตรงนั้นในการ launch ศิลปินใหม่
อืม
เปิดตัวซิงเกิลใหม่
อืม
อยากจะแสดงอภินิหารอะไรก็เอามาอะไรอย่างเงี้ยระหว่างการประกาศรางวัลด้วยเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากให้มันมีงานประกาศรางวัลอะไรสักงานหนึ่งที่
ได้เลย
คนยุคนี้รู้สึกว่าเอ้ยมัน relate กับคนเขาเป็นรางวัลที่มันเขาสนใจเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แน่นอนว่ามีงาน M Choice ก็ต้องมีแฟชั่นโชว์สนุกสนุกเปรี้ยวๆคือผมเชื่อว่าอย่างหนึ่งเลยอะไม่ว่าคุณจะเป็นนักแสดงเป็นนางเอกช่องหรือเป็นใครก็แล้วแต่ทุกคนจะมีความเป็นซูเปอร์โมเดลข้างในถ้ามีโอกาสได้เดินแบบอะทุกคนอยากเดินแหละ
เออ อืม
เราก็เลยมารู้สึกว่าเราอยากทำให้มันเหมือนกับเป็นเวทีสนุกสนุกให้คนเขาได้
เออ
มาจอยกัน มาสนุกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะเมื่อปีที่แล้วเราก็ทำรันเวย์ยาวเลย
ยาวมากโดนบ่นสุดๆเลยว่าแบบว่า
เออ
คือแบบเดินจนส้นสูงสึกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเราก็เลยบอกว่าเราก็อยากให้แบบ
ทุกคนได้เดินเนาะ
ไหนๆก็เดินคนละชุดเนาะก็แสดงอิทธิฤทธิ์กันไปอะไรอย่างเงี้ยเดินกันไปใช้พื้นที่ให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยควงสว่านไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ
ปีนี้ก็จะยิ่งใหญ่กว่ายิ่งกว่าเดิมอีกพี่ก้องได้ดูจากโปรเจกต์ที่พี่ก้องตั้ง
ก็
เออที่ตั้งใจไว้
คือปีนี้ ยิ่งใหญ่กว่าเดิมไหมมันอาจจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมในเรื่องของผ้า กิมมิคที่เกิดขึ้นในโชว์ stage ที่เปลี่ยนไปกิมมิคที่โผล่เพิ่มเข้ามาจำนวนรางวัลที่มีปริมาณมากขึ้นแล้วก็ ศิลปินเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากว่าตอนนี้หลายๆประเทศก็เปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดินทางได้แล้วคือจริงๆถ้าเกิดเคยมางาน Millennial Choice งาน M Choice สมัยก่อนอ่ะก็จะรู้ว่าเราก็จะมีแบบ แก๊งเกาหลีแห่กันมา
ที่ศิลปินมา
บอกว่าเป็นกองทัพอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ทำมาสักพักหนึ่งเพราะว่าโควิดอะไรเงี้ยครับ
แสดงปีนี้ต้องมาแน่
ปีนี้มีแน่ๆครับ
ขยายในส่วนของซีรีส์นิดนึง
ครับ
จาก ซีรีส์ที่สำเร็จประสบความสำเร็จมาแล้วแล้วพอมาต่อจากซีรีส์
ก็ เป็นซีรีส์ที่ ได้นักเขียนที่เราอยากทำงานด้วยมานานแล้วเขาก็ทำเรื่องที่ดังๆมากๆผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ซีรีส์ที่จะทำเองปีนี้ ไม่ใช่ซีรีส์วาย
ไม่ใช่ซี
อ่
ไม่ใช่ซีรีส์วาย
รีส์วายทั้งที่เธอจากซีรีส์วายมาแล้วเรื่องนึง
ใช่ ไม่ใช่ซีรีส์วาย จะเป็น ผมจะนำเสนอแก๊งผู้หญิงแก๊งใหม่
อ๋อเป็นยูริเหรอครับพี่ก้อง
า
ไม่ใช่ยูริด้วย
อ่าฮะ
เป็น It Girl แก๊งใหม่
ไม่
เออ
คือเป็นแก๊งผู้หญิงแก๊งใหม่ที่นำเสนอทั้งแฟชั่น beauty ไลฟ์สไตล์แล้วก็ง่ายๆเลยคือเป็นแบบ เป็น เหมือนคล้ายๆ Gossip Girl
อ่า
คล้ายๆ Sex and the City
เออ
แต่ดึงลงมาให้เด็กลงอยู่ใน range ของเด็ก มหาลัยก็คือฟาดกันในวงสังคม ธุรกิจที่บ้าน
อืม
ความรวยแบบ เวอร์แบบว่าเวอร์จนแบบว่าเกินเรื่องไปแล้วก็ความ ดึงเขากลับลงมาสู่สามัญเป็นยังไงแล้วก็คนธรรมดาที่ได้เข้าไปอยู่สัมผัสอยู่ใน วงสังคมตรงนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งที่สังคมมองภาพในบริบทหลายๆอย่างมองเข้าไปมันเป็นยังไงแต่เราเอามาตีให้เห็นในความ เหมือนกับ ตีให้เห็นในอีกมุมมองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยในบริบทที่น่ารักใช่ครับ
ได้ชื่อเรื่องอย่างพี่ก้อง
ยังอุบไปอยู่ครับได้แล้วแต่ว่าได้ตัวละครแล้ว
ได้
เรียบร้อย
4
ตัวละครแล้ว
ด้วย
คนก็คือแบบถูกใจแบบ
ด้วย
ไอ้
ดีใจมากเลยอะ
ที่นี่คือเด็ก cast ใหม่หรือว่าเป็นนักแสดงที่แบบว่าเอาไปชื่อเสียงแล้ว
หลายๆคนน่าจะเห็นผ่านทางแบบ
โซเชียลมีเดีย
ผ่านตาทางโซเชียลมีเดียแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบ นักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้ขนาดนักแสดงจ๋ามาก่อน
ใช่แต่ว่า เปรี้ยวเข็ดฟันถูกใจแบบถูกใจผมมากผมว่าถูกใจทั้งแบบ audience ทุกกลุ่มอ่ะน่าจะชอบคือแล้วแต่ละคน character ชัดมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบเน้นแฟชั่นจัดๆเลยแฟชั่น beauty ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือตอนนี้บทเขียนเสร็จแล้ว
บทเขียนใช่ครับเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเริ่มถ่าย
เสร็จแล้ว
fitting แล้วก็เริ่มทำ pilot อะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่ใช่ไหมเพราะไม่ได้แบบว่าเอาจากนวนิยายหรือว่ามาเป็นนิยายเลย
ไม่ได้เอามาจากนิยายเลยใช่ครับก็เขียนขึ้นมาใหม่ร่วมกันเขียนมีไอเดียอะไรก็โยนลงไปหลายๆอย่างคือเป็นสิ่งที่เห็นในชีวิตจริงอะ ไปเจอในวงสังคมตรงนั้นตรงนี้ไปฝรั่งเศสมาเห็นมาไปนู่นนั่นนี่เห็นมาอะไรเงี้ยเราเอามาเกลาให้มันเป็นเรื่องราวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ พอเล่าให้ใครฟังแล้วก็ดีใจที่แบบมีคนอยากทำงานโปรเจกต์นี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยตอนนี้ก็ เป็นลูกรักโปรเจกต์เลยแหละอันเนี้ยครับใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวลูกรักลูกรักคู่ใหม่เลย
เออ
ใช่ครับ
แต่ลูกรักอีกคู่หนึ่งมีนปิงเนี่ยพี่ก้องกระแสเขาน้องสองคนดีมากหลายคนพี่ว่าจะไปต่อยอดเป็นยังไง
อ่ามีนปิง
ก็ ดีใจครับที่คนรักน้องๆคือจริงๆแล้วคือจากมีนอย่างเงี้ยมีนเองอ่ะเราอยู่กับเขามาตั้งแต่แบบ ไปทำงานก็แค่เป็นนายแบบคนนึงเนาะไม่เคยมีแฟนคลับอะไรต่างๆมาอันนั้นคือแล้วเราเป็นคนแบบเวลาเราอยู่กับเด็กคนไหนเรารู้ไป แทบจะเป็นพ่ออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเรานั่นก็เป็นสาเหตุเลยที่ไอ้วันหนึ่งที่เขามีแฟนคลับเยอะขนาดนี้ทำไมมันถึงตัวมันถึง emotional มากอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ผมก็ดีใจแทนน้องครับปิงเองก็ เป็นเด็กดื้อคนหนึ่งที่แบบว่าก็เอ็นดูน้องมากๆเลยเหมือนกันแล้วก็ ก็เรียนรู้ว่าจริงๆจริงๆแล้วมันแบบเราอยู่ในจุดที่ เหมือนแบบตอนนี้มีลูกหลานเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทียังทำงานอยู่อย่างเงี้ยโทรไปที่บ้านแม่ วันนี้ทำอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเนี่ยอยู่กับ
เด็ก
น้องๆคือแบบว่าเอ้า
อ้าว
นี่ไม่อยู่บ้าน
เออทุกคนไปบ้านเรา
พวกแกไปบุกบ้านเลยแบบเนี่ย
อ่า
<laughs> คือแบบก็กินข้าวอยู่กับแม่เราก็รู้สึกดีใจตรงเนี้ยเหมือนกับมีน้องๆกลุ่มหนึ่งที่เราแบบเราสามารถแบบ เรียกได้เลยว่าเหมือนแบบเป็นครอบครัวเป็นอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ของมีนปิงเนี่ยเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์อีกเยอะแน่นอนแล้วก็จริงๆแล้ว ในงาน fan meet นะครับ นอกเหนือจากความบันเทิงที่ได้รับแล้วอ่ะเรามีเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งที่ ผมจริงๆมันก็มีกระแสเกิดขึ้นมาเนอะว่าแบบเฮ้ย fan meet benefit กับราคาดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเราอยากทำให้คนรู้สึกว่ามาแล้วมันคุ้มค่ามากๆคือในงานไอ้เซอร์ไพรส์ที่เตรียมไว้อะคือลงทุนเยอะมากเลยก็อยากให้ได้ มารับความอิ่มตรงนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในงานเราก็จะประกาศ เซอร์ไพรส์อีกอันหนึ่งด้วยว่า น้องสองคน
โปรเจกต์
มีอะไรพิเศษต่อใช่ครับ
อ่าเออเออ เออ
ใช่ก็ประมาณนั้นแล้วก็ของมีนเองก็แน่นอน ทางละครช่องเองก็แบบโปรเจกต์ใหญ่2เรื่องครับก็ฝากติดตามด้วย